ประโยชน์ที่ชัดเจนมากๆของน้ำปลาร้าคือสามารถใช้ทดแทนเครื่องปรุงรสเค็มอย่างอื่นได้และยังสามารถช่วยลดโซเดียมในอาหารได้อีกด้วยครับเพราะน้ำปลาร้ามีรสชาติอูมามิแล้วหลากหลายงานวิจัยเลยครับพบว่ารสชาติอูมามิสามารถเพิ่มการรับรู้รสเค็มในลิ้นของเราได้นอกจากนั้นน้ำปลาร้ายังมีความโคคูมิซึ่งความโคคูมิเนี่ยครับคือความค้างคาของรสชาติในปากของเราทั้งอูมามิและโคคูมิเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติจากการหมักของปลาร้าครับโดยสรุปแล้วน้ำปลาร้ามีทั้งรสชาติอูมามิและความโคคูมิทำให้อาหารของเรามีรสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นช่วยลดการใช้โซเดียมในอาหารและทำให้อาหารรู้สึกอร่อยขึ้นนั่นเองนอกจากน้ำปลาร้าจะให้ความนัวอร่อยกลมกล่อมแล้วยังสามารถนำน้ำปลาร้าไปสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆเพิ่มสีสันให้กับหลากหลายเมนูได้ไม่รู้จบไม่ว่าจะเมนูไหนๆก็อร่อยล้ำได้ทุกเมนูเลยครับ